ฝันว่าได้เตะฟุตบอล ทำนายฝันว่า ญาติผู้ใหญ่จะมีอิทธิพลในการตัดสินใจ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นได้เตะฟุตบอล ทำนายฝันว่า ญาติผู้ใหญ่จะมีอิทธิพลในการตัดสินใจของคุณ จะมีการจัดงานสังสรรค์หรืองานรวมญาติมิตร หากมีการเดินทางจะราบรื่นและปลอดภัยทุกประการ ดูดวงด้านความรัก คนมีคู่ ระวังมีเรื่องราววุ่นวายยุ่งยากใจเพราะมีมือที่สาม หรือการมีกิ๊ก การมีเรื่องขัดใจกันละหองละแหงกันค่อนข้างรุนแรง ดูดวงด้านการงานการเงิน การเงินจะหมดไปในการช่วยเหลือผู้อื่น แต่ต้องคิดให้ดีก่อนจะเสียเงินไปในเรื่องง่ายๆ หลังจากนี้อีกสองเดือนคุณมีเกณฑ์จะได้เงินเข้ามาเป็นพิเศษ แต่ก็ควรจะประหยัดอดออมซะหน่อย เลขนำโชค ศูนย์ สาม สี่ หก สี่ หนึ่ง หก เก้า เจ็ด สี่ แปด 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 เพื่อนเคยฝันเห็นฟุตบอล หรือฝันว่าได้เตะฟุตบอลกันหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหน ลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ